ทีมชาติอาร์เจนตินามีเสียวนะครับหลังจากลีโอเนลเมสซี่มีอาการบาดเจ็บเล่นงานขณะที่ฝรั่งเศสออกมาจิตวิทยาใส่ไม่มีกลัวเมสซี่เพราะมีเอ็มบัปเป้ที่ดีที่สุดในโลกเหมือนกัน สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้จัดหนักจัดเต็มทั้งเรื่องราวของทีมชาติไทยและเรื่องราวของฟุตบอลโลกนะครับแต่ช่วงแรกขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับเกมแฟนตาซีฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง แฟนตาซีเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบสอง ดูฟุตบอลสนุกได้โดยไม่ต้องพนันนะครับชวนทุกท่านมาร่วมสร้างประสบการณ์เชียร์ฟุตบอลโลกรูปแบบใหม่อย่างสร้างสรรค์ด้วยเกมแฟนตาซีฟุตบอลโลกเล่นฟรีมีรางวัลมากมายสร้างทีมได้แล้ววันนี้ที่ แฟนโทปี้ ดอท คอม นะครับรวมไปถึงนะครับผลิตภัณฑ์จากทางเกรนเน่นะครับโดยเฉพาะกราโนล่าครับตอนนี้เนี่ยเขาต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสด้วยสองรสชาติใหม่นะครับ รสเมเปิลแล้วก็รสช็อกโกแลตมิ้นท์ gingerbread cookie นะครับโอ้โหบอกเลยอร่อยมากนะครับราคาเพียงแค่ยี่สิบบาทซื้อกันได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขานะครับนอกจากนี้มีสินค้าพรีเมียมด้วยเมื่อซื้อสินค้าเกรนเน่ครบสามร้อยบาทนำใบเสร็จไปแลกได้ทาง เพจเกรนเน่นะครับคลิปนี้เข้าสู่เนื้อหากันเลยครับ
ในคลิปนี้นะครับมาเกาะติดความเคลื่อนไหวก่อนเกมฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง นัดชิงชนะเลิศนะครับเป็นคู่ชิงในฝันของแฟนบอลหลายๆคนนะครับทีมชาติอาร์เจนตินาจะพบกับทีมชาติฝรั่งเศสนะครับเลโอเนลเมสซี่จะเจอกับคิลิยันเอ็มบัปเป้นะครับซึ่งคู่ชิงชนะเลิศของฟุตบอลโลกเนี่ยจะแข่งขันในวันอาทิตย์นี้เวลาสี่ทุ่มตรงต้องบอกว่าเวลากำลังดีจริงๆนะครับในคลิปนี้ไปอัปเดตความเคลื่อนไหวของทั้งทีมชาติอาร์เจนตินาและทีมชาติฝรั่งเศสกันหน่อยต้องบอกว่ามีหลากหลายประเด็นที่น่าสนใจอย่างมากเพราะตอนนี้เรียกได้ว่าออกมาใส่จิตวิทยาใส่กันเยอะแยะมากมายนะครับไปดูทางฝั่งทีมชาติอาร์เจนตินากันก่อนนะครับแน่นอนหลังจากที่เอาชนะทางฝั่งของโครเอเชียแบบฟอร์มการเล่นสุดยอดอย่างมากนะครับด้วยสกอร์ขาดลอยสามประตูต่อศูนย์นะครับเลโอเนลเมสซี่ในเฉิดฉายสุดๆในเกมที่ผ่านมานะครับพอหลังจบเกมนั้นเนี่ยเมสซี่ได้รับคำชมสุดๆนะครับจากแฟนบอลทั่วโลกรวมไปถึงนักเตะชื่อดังระดับตำนานของวงการฟุตบอลนะครับไม่ว่าจะเป็นจากบราซิลอย่างโรนัลดินโญ่โรนัลโดหรือจากทางฝั่งฟากยุโรปนะครับก็ออกมาต่างชื่นชมว่าเมสซี่เนี่ยเป็นคนที่เก่งมากๆและเขาอยากจะเห็นเมสซี่พังงาดด้วยการเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกในครั้งนี้ให้ได้นะครับแต่ล่าสุดก็มีข่าวที่ทำเอาแฟนบอลอาร์เจนตินาเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าลุ้นกันแน่นอนนะครับเพราะล่าสุดเนี่ยรายงานจากสื่อของประเทศอาร์เจนตินาเนี่ยที่เขาไป ทำข่าวแล้วก็ไปทำข่าวซ้อมของทีมชาติอาร์เจนตินาเนี่ยปรากฏว่าการฝึกซ้อมเมื่อวันที่ผ่านมานะครับเลโอเนลเมสซี่เนี่ยไม่ได้ลงฝึกซ้อมในช่วงแรกนะครับคือทีมชาติอาร์เจนตินาเนี่ยเขาเปิดให้ก็สื่อมวลชนนะครับเข้าไปชม การฝึกซ้อมได้ในช่วง สิบห้า นาทีแรกนะครับซึ่งตอน สิบห้า นาทีแรกเนี่ยผู้สื่อข่าวเขาบอกว่าไม่เห็นเลโอเนลเมสซี่เหมือนว่าทีมแพทย์ของทีมชาติอาร์เจนตินาเนี่ยให้เมสซี่ได้ฟื้นฟูร่างกายกันหน่อยแล้วก็รวมไปถึงนะครับเมสซี่มีอาการเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาซ้ายเล็กน้อยแต่ก็มีรายงานจากสื่ออาร์เจนตินาที่เขาไปเกาะติดอีกนะครับเขาก็บอกว่า อาการบาดเจ็บของเมสซี่ไม่ได้รุนแรงมากในวันพฤหัสเนี่ย จริงๆเนี่ยเขาอาจจะมาซ้อมหลังจากที่สื่อมวลชนไม่ได้ดูแล้วก็เป็นได้รวมไปถึงเขาบอกว่าทีมแพทย์อาร์เจนตินาเนี่ยและตัวเมสซี่เองเนี่ยจะทำทุกอย่างเพื่อให้พร้อมลงเล่นในเกมนัดชิงบอลโลกซึ่งเมสซี่ออกมาบอกแล้วนะครับว่าเกมนัดชิงบอลโลกที่เจอกับฝรั่งเศสเนี่ยจะเป็นเกมนัดสุดท้ายของเขาในฟุตบอลโลกนะแต่ยังไม่ได้แขวนสตั๊ดนะครับซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าในเกมเจอกับฝรั่งเศสได้เห็นเมสซี่ลงสนามแน่นอนไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับส่วนความเคลื่อนไหวอื่นๆก็ยังไม่ได้มีอะไรมากนักเตะอาร์เจนตินาก็ค่อนข้างพร้อมและตอนนี้กระแสที่อาร์เจนตินาที่ผู้สื่อข่าวเนี่ยได้ให้กำลังใจเมสซี่แฟนบอลให้กำลังใจเมสซี่เนี่ย ทุกกำลังใจแบบนี้ทำให้เมสซี่เนี่ยพร้อมจะสู้ต่อเพื่อที่จะเป็นแชมป์โลกให้ได้นะครับรวมไปถึงบทสัมภาษณ์ของนักเตะทีมชาติอาร์เจนตินานะครับฮูเลียน อาวาเลส อังเคล ดิมาเรีย เดอปออะไรพวกนี้สัมภาษณ์ไปในทิศทางเดียวกันเหมือนเดิมนะครับคือต้องการเป็นแชมป์โลกต้องการที่จะช่วยเมสซี่ให้เป็นแชมป์โลกให้ได้เพราะฉะนั้นในเกมนัดชิงกับฝรั่งเศสเนี่ยนักเตะอาร์เจนตินาทุกคนประกาศชัดว่าพร้อมใส่เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็รอดูนะครับถือว่าเป็นเป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่ทุกคนรอติดตามแน่นอนและก่อนเกมที่จะเริ่มขึ้นเนี่ยมันมีจิตวิทยามาจากทางฝั่งทีมชาติฝรั่งเศสนะครับพอล่าสุดเตโอ ไอนองเดสนะครับนี่เป็นกองหลัง ของทีมชาติฝรั่งเศสในตำแหน่งแบ็กซ้ายก็เป็นอีกหนึ่งทัวร์นาเมนต์ที่เล่นได้อย่างโอเคนะครับแต่ สองสาม เกมที่ผ่านมาอาจจะ drop ลงไปหน่อย เตโอ ไอนองเดสเนี่ยเขาออกมาบอกเลยนะครับ ว่าไม่มีกลัวเมสซี่ก็มีผู้สื่อข่าวเนี่ยไปถามว่าเดี๋ยวต้องเจอกับเมสซี่เป็นไงบ้าง เขาพูดเลยเมสซี่เนี่ยเหรอ ทีมชาติฝรั่งเศสไม่มีกลัวแน่นอนเพราะทีมชาติฝรั่งเศสก็เป็นแชมป์โลกครั้งที่ผ่านมาและเขามั่นใจในขุมกำลังและศักยภาพของทีมว่าจะสามารถเอาชนะให้ได้ในรอบชิงนะครับนอกจากนี้เขายังเชื่อมั่นว่าคีเลียน เอ็มบัปเป้เนี่ยจะเป็นตัวทีเด็ดในรอบชิงชนะเลิศแล้วบอกว่าตอนนี้ฝรั่งเศสกำลังทำงานหนักเพื่อจะล้มอาร์เจนตินาให้ได้บทสัมภาษณ์ของแอนโนเดสเนี่ยถือว่าดูเด็ดเผ็ดมันเหมือนกันนะครับรวมไปถึงยังมีคนอื่นอีกนะอย่างอองตวนกริสมันก็บอกว่า เมสซี่เป็นคนที่เก่งมากแล้วก็เป็นเดอะแบกทีมชาติอาร์เจนตินาแต่ฝรั่งเศสก็มีเอ็มบัปเป้ที่พร้อมจะโชว์ผลงานที่สุดยอดในรอบชิงนะครับนี่เป็นจิตวิทยาทางฝั่งฝรั่งเศสนะส่วนทางฝั่งอาร์เจนตินาเนี่ยเขาเหมือนว่าเขาเนี่ยจะโฟกัสในทีมของตัวเองเป็นหลักยังไม่เห็นบทสัมภาษณ์ตอบโต้กลับมานะครับก็รอดูขณะที่ทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยก็ต้องลุ้นนะครับในเกมที่เจอกับอาร์เจนตินาเกี่ยวกับเรื่องของนักเตะที่ป่วยเป็นไข้ราบิออตอุปาเมกาโน ที่มีอาการเป็นไข้ก่อนหน้านี้ว่าจะหายทันหรือเปล่าแต่สื่อฝรั่งเศสก็รายงานนะครับว่าน่าจะหายทันและพร้อมลงเล่นในเกมนัดชิงชนะเลิศแน่นอนเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะผมบอกเลยครับนักเตะทุกคนเนี่ยอยากลงเล่นนัดชิงถึงแม้จะเจ็บยังไงก็พร้อมลงเล่นแน่นอนรอดูนะครับขณะที่เอ็มบัปเป้เนี่ยก็เป็นทางฝั่งสื่อฝรั่งเศสเนี่ยออกมายกย่องกันเยอะมากนะคือเมสซี่เนี่ยทางฝั่งอาร์เจนใช่ไหมเอ็มบัปเป้เนี่ยคือทางฝั่งของฝรั่งเศสโอ้โหบอกเลยว่าเอ็มบัปเป้จะสร้างตำนานบทใหม่จะพาทีมฝรั่งเศสเป็นแชมป์บอลโลกสองสมัยติดซึ่งผมก็มองว่าเอ็มบัปเป้ยังคงอันตรายสำหรับอาร์เจนตินาแน่นอนเพราะอาร์เจนตินาเคยโดนเขามาแล้วห้ามประมาทนะครับเป็นคู่ชิงที่น่าดูมากสำหรับผมผมคิดว่ามันเป็นเกมที่สูสี แล้วมันน่าดูอ่ะเมสซี่เจอกับเอ็มบัปเป้นี่คือนักเตะที่ดีที่สุดในโลกมาหลายปีแล้ว เจอกับว่าที่นักเตะที่ดีที่สุดในโลกในอนาคตไม่น่าดูมากอ่ะผมว่าอาร์เจนตินาเนี่ยเขามาด้วยสปิริต มาด้วย passion มาด้วยทุกคนรวมใจกันเป็นหนึ่งเดียวทีมเวิร์กหรือระบบการเล่นเนี่ยเมื่อไปเทียบกับทีมอื่นๆเนี่ยอาร์เจนตินาอาจจะเป็นรองนะแต่ถ้าเกิดดูจากสปิริตทีมเนี่ยอาร์เจนตินาไม่เป็นรองใครแล้วพร้อมสู้ทุกทีมเลยผมเชื่อว่าสนุกส่วนฝรั่งเศสเป็นทีมที่คุณภาพดีโค้ชเก่งนักเตะมีความสามารถมาเจอกันเนี่ยสนุกแน่นอนนะครับนี่ก็เป็นการอัปเดตและการถือว่าพอไปติดตามข่าวสารเนี่ยโหบอกเลยว่ามันสนุกสุดมันจริงๆนะเรื่องของเมสซี่อาร์เจนตินาเรื่องของฝรั่งเศส เอ็มบัปเป้ที่จะลุ้นแชมป์โลกก็รอติดตามกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วใครจะคว้าแชมป์ไปครองแต่แต่เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวจะมา preview กันนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวที่มาอัปเดตในคลิปนี้ใน channel ต้องซุยนะครับหวังว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะชื่นชอบนะครับที่สำคัญก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับ channel ต้องซุยกันด้วยเดี๋ยวเราจะมาเขาดาวก่อนบอลโลกนัดชิงก็จะมีคลิปมาพูดถึงเรื่องราวของทีมชาติอาร์เจนตินาและก็เรื่องราวของทีมชาติฝรั่งเศสให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับฟังกันตลอดนะครับคลิปนี้ไปก่อนนะเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับแล้วก็ทิ้งท้ายกันด้วยขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณครับ
ขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับเกมแฟนตาซีฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง Fantasy World Cup สองพันยี่สิบสอง ดูฟุตบอลสนุกได้โดยไม่ต้องพนันนะครับชวนทุกท่านมาร่วมสร้างประสบการณ์เชียร์ฟุตบอลโลกรูปแบบใหม่อย่างสร้างสรรค์ด้วยเกมแฟนตาซีฟุตบอลโลกเล่นฟรีมีรางวัลมากมายสร้างทีมได้แล้ววันนี้ที่ แฟนโทปี้ ดอท คอม นะครับรวมไปถึงนะครับผลิตภัณฑ์จากทางเกรนเน่นะครับโดยเฉพาะกราโนล่าครับตอนนี้เนี่ยเขาต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสด้วยสองรสชาติใหม่นะครับ รสเมเปิลแล้วก็รสช็อกโกแลตมิ้นท์ gingerbread cookie นะครับโอ้โหบอกเลยอร่อยมากนะครับราคาเพียงแค่ยี่สิบบาทซื้อกันได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขานะครับนอกจากนี้มีสินค้าพรีเมียมด้วยเมื่อซื้อสินค้าเกรนเน่ครบสามร้อยบาทนำใบเสร็จไปแลกได้ทาง เพจเกรนเน่นะครับ